วันศุกร์ ฟังนะคะคนเกิดวันศุกร์หาเหตุแห่งบุญหนึ่งเรื่อง ทำบุญให้ได้มากกว่าทุกวันหนึ่งเรื่องแล้วทำบุญทุกวันศุกร์ หมายถึงว่าคุณทำบุญดีอยู่แล้วทุกวันศุกร์คุณต้องทำได้ดีมากกว่าเดิมทุกวันศุกร์เลยค่ะหรือบางคนจะกินเจทุกวันศุกร์กินคลีนทุกวันศุกร์ให้กำไรให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกวันศุกร์ที่มันดีกว่าทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ หนึ่งเรื่อง เสร็จแล้วสิ่งที่คุณจะได้ฟังดีๆนะคะโอ้โห อันนี้ไม่ธรรมดา วันศุกร์ไม่ธรรมดาวันศุกร์ก็รู้อยู่แล้วว่ามันสุขสุขสุข คนวันศุกร์ฟังดีๆนะคะ อย่าใช้สมองเยอะ เมื่อไหร่ที่คนวันศุกร์ ไม่เครียด ใช้สมองน้อยๆหน่อย ไม่มีตรรกะเยอะปล่อยวางไว เกิดเหตุอะไรก็ช่างวางให้ไว คุณรู้ไหมว่าคนวันศุกร์แต่คนวันศุกร์ต้อง drop เขาเรียกต้อง drop อะไร ต้อง drop ความเยอะอะค่ะคนวันศุกร์เขาจะมีสิ่งหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างเยอะคือความเยอะ <laughs> กูไม่ได้ว่าใครนะคะฟันยับนะฟันยับนะคะ ครูไม่ได้ว่าใครแต่คนวันศุกร์เขาจะเยอะเรื่องเยอะคิดเยอะอะไรก็เยอะไปหมด คือฟังแล้วเยอะอะค่ะ เหรอหาเหตุหาผลหาความเยอะให้กับตัวเอง คนวันศุกร์ให้วางความเยอะไปให้หมด คนวันศุกร์จะเยอะกว่าคนวันอื่นนะคะเพราะเขาอะค่ะมันตกสมองมันตกความคิดเยอะมันตกอะไรที่เยอะกว่าคนอื่นนะคะ ผลแห่งการกระทำจะช้าหน่อยคนวันศุกร์แต่ถ้าอยากให้ผลไว คนวันศุกร์ต้องคิดให้น้อยกว่าเดิมต้องอย่ามีตรรกะเยอะต้องเชื่อให้มากกว่าที่ตาเห็นต้อง วางสบายๆวางความเครียดให้ไว ไม่ใช่ไม่ให้เครียดแต่วางให้ไวตรรกะให้น้อยลง ไอ้คิด บวกลบคูณหารเลยให้น้อยลง แล้วสิ่งที่คุณจะเจอ คุณจะเจอ คนที่นำพลังงานความคิดมาให้คุณไม่ว่าคุณจะคิดอะไรจะเป็นเงินเป็นทองไปหมดเลยคิดพูดทำเกิดเงินทองหมดเลย คิดพูดทำ เจรจา ทุกอย่างที่เป็นความคิด มันจะออกมาเป็นเงินเป็นทองหมดเลยแต่อย่างที่ครูบอก คนวันศุกร์ต้องวางความคิดเยอะให้ไว เพราะมันจะเหลือพื้นที่ให้คุณได้ใช้ความคิดแห่งเงินความคิดแห่งปัญญาความคิดแห่งการดูดมา คนเกิดวันศุกร์นะคะ สิ่งเดียวที่คุณจะได้ทางลัดคือ คุณจงไปหาสีฟ้า คุณจงไปหาสีฟ้า แล้วจงลดความเยอะของคุณลง อย่าให้ความอะไรต่างๆมาขัดในสมองคุณ สีฟ้าจะช่วยคุณได้สีฟ้าจะทำมองอะไรที่เป็นสีฟ้าบ่อยๆหาภาพหาแผ่นภาพรูปภาพที่เป็นทะเลที่มีสีฟ้าไม้เยอะที่สุดมานั่งมอง อะไรก็ได้ที่เป็นสีฟ้าสีฟ้าค่ะมันจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายสมองส่วนนี้มันจะทำให้คุณนะคะไม่คิดเยอะ สีฟ้าจะทำให้สมองของคุณนะคะเปลี่ยนโปรแกรม จากคนคิดเยอะตรรกะเยอะเชื่อยากเอ๊ะอะเกินไปสีฟ้าค่ะมันจะไปทำให้สมองของคุณผ่อนคลาย สีฟ้าคือทางลัดของคนวัน